บัดดีครับผม พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง อิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ฝนงาดช่วงห้าโมงแลงครับผม ฝนเช้าตกตกเบิดมือจนฮอด ห้าโมงแลงครับ ผมก็เลยเอานก ฝึกตัวใหม่ครับ ยังบ่ได้ตั้งชื่อครับ มาใส่ไว้ต้นดูที่ เจ้าบิ๊กกิ๋วใส่ตอนนั้นแหละครับ ใส่ค้อนเก่าเลย อยู่ในป่ายูคานี่ครับ ก็ตั้งกล้องบ่ได้ดอกเนาะเพราะว่ามันคาบังป่ายูคาครับ อยู่ตีนบ้านคือเก่าครับ ส่วนผมก็พูนไปพักอยู่เถียงนาเขาเจ้าครับ ไปพักอยู่เถียงนา ก็ได้ยินเสียงขันพ่อบอมบอมนี่พี่น้อง ขันแน่เรียกแน่ขันแน่เรียกแน่ครับ เนี่ยต้นดูต้นนี่ครับ เนี่ยต้นดูต้นนี่ ได้ยินเสียงเรียกเสียงเรียกแล้วก็โยนเรียกแล้วก็โยน ก็สิพาเพิ่นเมื่อครับบัดนี้ ไปเบิ่งน้ำกันครับ ฝนพายุเข้าสามมือสี่มือแล้วครับ <laughs> ก็ว่าสิบ่ออกมาดอกครับก็เลยมาลองเบิ่งเนาะพาเพิ่นมาฝึกเอานกมาอาบน้ำครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ฝนเจ้าตกแล้วก็เลยสิมาเอาเมื่อครับ ไปเบิ่งครับผม มาคนเดียวครับฝนตกทีมงานก็อยู่ คนละบ้าน เอา พี่น้องนี่ครับใส่ไปนี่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  พะเนียดลั่นแล้วครับ แม่นนกอีหยังติดบุครับนั่น โอ้มาสองเทือก็สิหมานอยู่แต่ว่าสิแม่นนกเขาบ่เท่าละครับนี่ แล้วมันอยู่ไกลเนาะซุ่มเขามาเบิ่งก็บ่เห็นครับเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับผมใต้ต้นพุ่นละ <laughs> เดี๋ยวไม่ซักลักไม่สาวมันบ่ถึงดินครับนี่ เอา เนี่ยครับ พะเนียดลั่นนี่เห็นดินบับบับบับจักสีลงหยังครับนั่น นี่นี่นี่ ตีงงแงกงแงกงแงกอยู่นี่ครับ พี่น้องที่เห็นบ่ท่อนละเดี๋ยวผมบอกลงมาให้เบิ่งก่อนครับหยุดคลิปไว้ก่อนพี่น้องจักสินกหยังเด้อบาน ถุงเขียวก็บ่ได้เอามาครับ อยู่รถพุ่นเอานั่นนั่นนั่นดินบับบับอยู่ นี่เอาลงมาแล้วครับ โอ้ถือเตะหึงบุครับ แต่ว่าลายงามงามพี่น้อง ลายจะรับปีก เอามาใส่ใบที่แรกก็ฝนตกครับ ผมก็ไปอยู่เถียงไก่เนาะ ไปอยู่เถียงไก่มันจักติดย่ามใดครับนี่ โอ้ย โอ้มัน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 ครับ นี่ครับผม ครับนกฝึกตัวใหม่ครับยังไม่ได้ตั้งชื่อพี่น้อง นี่ ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ หลานฝากมาให้ตั้งแต่ลำพูนครับ ว่านกฝึกไว้ท่าน เป็นนกเสียงกลางกูกเดียวครับ โอ้หมานแล้วครับผม มาตัวนี้สองเทีย ก็ได้สองแต้มหากินเลาะตีนบ้านหมานอยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดนกกันเด้อพี่น้อง เอา ปลดลงมาแล้วครับ นี่ ปลดออกมาแล้วแต่ว่าถุงเขียวอยู่รถจักติดแตะเหิงครับจนไล่ ไล่จนบาดครับเนี่ย โอ้ยผมก็อยู่ไก่บ่ได้ยินทั้งฝนตกลิ้นครับสังกะสีเถียงหน้าเข้าเจ้าดังเปียกเบิดนกก็ได้ เอาหมานแล้วครับหุ่นเปียกเบิด เอาบ่ เอาบ่เอาบ่ เอาบ่ โอ้เพิ่นนี่บ่เอาครับ โอ้ยนกติดละ นกติดแล้วยังเรียกเอาไม้ขันโยนอีกเสยอยู่ครับ เรียกเอาไม้ขันโยนอีกเสยผมมามีนกตัวหนึ่งบินออก สิแม่นคู่เพิ่นนั่นแหละ ก็ฮ้องอุกอุกอยู่เด้ครับบ่รู้ว่าตัวผู้ตัวแม่ดากก็บ่ทีคักปานใดบ่ห่างคักปานใดพอดี พี่จักติดแต่หึงครับปีกบาดเบิดเอาหมานหมานแล้วครับผม ขอบคุณกับ การติดตามช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับมื้อนี้ครับนกฝึกตัวใหม่หมานแล้วครับผมอยู่รอตีนบ้าน คลิปหน้าพอกันไหมครับ ก็จะหยุดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง ก็จะถือไปหารถผุนละครับ สวัสดีครับ